หัวร้อน
หัวไปด้วย
โอ้
โอ้
แปด
อัดกันอยู่นะ
พึ่งเอาหน่อยเนาะ หัวร้อนสับพี่น้อง
นี่เอา ให้ยันเอา โอ้บ้านเอา
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เทียบกับหนาด้วยล่ะดอกเป็นไง
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับช่องของไทวังสะพุงนะจ้า ไม่นี่ก็พามา หาเห็ดที่เก่าจ้าพี่น้อง มาเข้าป่าอีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะ ไปจะไปรุ่นนำกันนะจ้าว่าสิได้บ่นะจ้ะนะจ้าพี่น้อง พ่อเราโงกดงนะจ้ะ นี่จะเป็นเห็ดแป้งจ้ะเก็บมา
อืม ไม่ดี
อืมเป็นเห็ดเอ้ยเห็ดผึ้ง แล้วกัน
อืมกัน
บานอีกสาม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้แดด
แดดออก
วันหนึ่งหันคึมคึมกูฝนสิตก
เสียบตาเลยเอ้ามุนหมดแล้วเมีย นี่บ่ะ
ค่ะอยู่เลย แป้งจ้ะ ดอกใหญ่
อันนี้ก็ โอ้โห ลึกมาก
พูด ดกพี่น้อง ดอกดำๆบานคิง
โอ้ ปลาตัวหรือเปล่า
เริ่มยักโรยลาแล้ว
ฝนตกใช่ไหม
อืม เห็ดแป้งจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ
คราวนี้ เท่าเท่าไหร่
ใส่อยู่ เอ้ามาเท้าได้ล่ะ
อยู่พัง
ผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดทองคืองามแท้
อืมเท้าจนมาก ไปกลับไป
เออนะ
ปาดน้ำขั้นกว่า เออ
อืม อืม ได้มาเมื่อกี้นะ
นี่หรอคู่กันนี่ทั้งนั้นนะ ตอนเดียวกัน ไปเห็นเอาเห็ดแดงตัวนี้ น้ำโอเค น้ำ
นะ
ข้างใน
อืม
อู้ไข่ยังไง ไป
ผึ้งจ้ะพี่น้อง หวานนะจ้ะผึ้งชนิดนี้ก็เลย
ไป
สักกำ หนึ่งวะ เห็นปะ
แม่นแม่นแม่น อืม แล้ว อีกป่ะ
พี่น้องแป๊บเดียว แค่ห้าโมงกัน
เนี่ยนี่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 โอ้นี่ไง
เรากำลังขึ้น
นี่ เอามาแล้วมันดู โอ้ไปนี่นี่ไปแล้ว เก็บก้อนทั้งนั้นนะ
เธอทำร้ายมันทำไมเนี่ย
ฉันขอโทษนะ นี่อ่ะ โยชู นิ้วฉันเกือบหาย อืม โมเดียวโมเดียว หายกัน อีกดอกนึง
งามจ้ะ ขึ้นไปเบิ่งก่อน
ขึ้นดูหลักอีก อีกบ่
กอหน้าเขียวจ้ะเนาะ เห็ดมื้อนี้เรียกเอาแต่ดอกงามๆนะจ้ะ บ่เอา นี่ก็บ่เอา พึ่งพี่น้อง
อ่ะนี่นี่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ อืม อืม
หัวร้อน
หอบด้วย
โอ้
โอ้
แป๊บ
อัดกันอยู่นะ อืมงานนี้เป็น
หัวร้อนสับพี่น้อง <laughs> จะหัก พึ่งเอาหน่อยเนาะ
เอาบุกไง
เห็ดผึ้ง
นี่ดิ
เงา
อืมเงาทิมเนาะ ดอกบุกไง
เบิ่งอีกดู เห็ดผึ้งใหญ่พี่น้อง ผึ้งเข้าใหญ่
ขอให้ยาเนา โอ้บ้านเนา
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เทียบกับหนาด้วยล่ะดอกบุกไง
ติ๊กแก๊บ
หาต่อหาต่อ
อันนี้คือยักษ์เท้าเราเท
โอ้เละแล้ว
บ่เอา
ได้สได้ให้มันเชื่อไหม
เชื่อ
เอาตีลังกาแล้ว
เอาบ่
บ่
เอาเลยนี่เอาละเดี๋ยวสิฮอดบ้าน
อืมประมาณนี้ ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ไป
จ้ะพี่น้องผลงานของมื้อนี้เนาะจ้า ปลาเกาเนี่ยละจ้ะพี่น้องปลาเกาของ อี พี หนึ่งเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่คนละโซนจ้ะ มานเติบเลยแต่ อีกกระตาหนึ่ง
เห็ดผึ้งดอกนี่ <laughs> เต็มกระตาอยู่
แม่น เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะแล้วก็เป็นเห็ดเครื่องเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ Hello ไม่ละ
ผัวหากับมาแต่เหตุงานพี่น้องเอ้ย บินมาแต่พิษณุโลกก็มันพาเมียมาเข้าป่ารถ
นี่แหละ
ผัวที่ดี
คือผัวใหม่
<laughs> เก่านี่แหละ